ไม้แรกไม้แตกซะแล้วมั้ง โอ้ทำไมไปทางนู้น โอ้กัดแล้วครับ โอ้ โอ้กัดแล้วครับ โอ้ ทำไมกัดอย่างนั้น ทำไมกัดไม่โดน อะไรวะ กัดแล้วครับ กัดแล้วครับ โดนแล้ว โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว ชุบ ชุบ ปลาช่อนครับไซส์สวยเลยครับ นี่ครับ อุ้ยคายปลากระดีออกมานู่น กินปลากระดีคาปากอยู่เลยครับ ครับปลาช่อนครับ กัดสิงห์คะนองนาครับ สิงห์คะนองนาไปที่ประเทศอีกแล้วนะครับนี่ครับขอบหมายล่องน้ำ ครับไซส์สวยอยู่ นี่ วันนี้ตีเหยื่อลำบากหน่อยครับวันนี้ลม <laughs> ตีไปบ่นไปครับ <laughs> ลมพัดสายไปทางไหนก็ไม่รู้ นี่ครับปลาช่อนครับใสโอเคครับ กับเหยื่อสิงห์คะนองนานะครับ สิงห์คะนองนาประเทศบัตเทอร์นะครับ ปลาช่อนยามเช้า โอเคครับไปถ่ายรูปกันนะครับ